ทุกวันนี้เวลาเราจะออกไปไหนต้องใช้ GPS ตลอดใช่ไหมคะ แต่วันนี้เรามีแอปดีๆ มาแนะนำ มีทั้ง Google Maps แล้วก็ Waze ค่ะ เรามาลองดูฟังก์ชันว่ามันจะแตกต่างหรือว่าทำงานยังไงบ้างค่ะ ไปดูกัน มาเริ่มกันที่การนำทางของ Google Maps นะคะ ก็จะทำงานแบบเลี้ยวต่อเลี้ยวสำหรับรถยนต์ ทางเดินเท้า หรือว่ารถจักรยานยนต์ และก็ทางรถสาธารณะค่ะ แต่Waze ก็จะนำทางในที่ของรถยนต์อย่างเดียวค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อมูลสถานที่ค่ะ Google Maps ก็จะแสดงรายละเอียดสถานที่ต่างๆนะคะ เช่นที่อยู่เบอร์ติดต่อ แล้วก็มีรีวิวค่ะ แล้วก็เวลาเปิดทำการ หรือว่ารูปภาพค่ะ ส่วนWazeก็จะแนะนำในการนำทางหรือว่าสัญจรอย่างเดียวค่ะ
แผนที่แบบออฟไลน์นะคะสำหรับ Google Maps นะคะ สามารถดาวน์โหลดไว้ใช้เมื่อไม่มีอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ แต่ถ้า Waze นะคะไม่มีการรองรับแบบออฟไลน์ค่ะ ฟีเจอร์พิเศษนะคะแอป Google Maps นะคะก็จะสามารถเป็น Street View Live View สามารถแชร์และบันทึกสถานที่โปรดได้ค่ะ แต่ถ้า Waze นะคะก็จะแจ้งเตือนความเสี่ยงบนถนนค่ะ แล้วก็ควบคุมด้วยเสียงค่ะ แล้วก็จะเชื่อมต่อกับบริการเพลงได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการจราจรแบบเรียลไทม์นะคะสำหรับ Google Maps นะคะ จะแสดงสภาพการจราจรแบบปัจจุบันค่ะ และคาดการณ์เวลาการเดินทางได้อีกด้วยค่ะ แต่ถ้า Waze นะคะจะแสดงข้อมูลจราจรเรียลไทม์จากผู้ใช้ค่ะ และบอกเหตุการณ์บนท้องถนนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการรายงานเหตุการณ์นะคะสำหรับ Google Maps นะคะ ผู้ใช้สามารถรายงานเหตุการณ์ได้ค่ะ เช่น การปิดถนน การก่อสร้าง กล้องจับความเร็วค่ะ และการปรากฏของตำรวจค่ะ แต่ถ้า Waze นะคะ ผู้ใช้งานรายงานเหตุการณ์ เช่น อุบัติเหตุ ด่านตรวจ สิ่งกีดขวาง และการจับการละเมิดกฎจราจรค่ะ
การดาวน์โหลดทั้ง 2 แอปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Maps หรือว่า Waze นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store ค่ะ
สรุปการเลือกการใช้งานนะคะสำหรับแอปพลิเคชัน Google Maps นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรายละเอียดที่ชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวร้านอาหารหรือว่าสถานที่นะคะ ใช้ในการขนส่งสาธารณะการเดินเท้าค่ะ และเหมาะสำหรับการใช้งานแบบออฟไลน์ได้อีกด้วยค่ะ
ส่วนWazeนะคะเหมาะสำหรับคนขับรถเป็นหลักค่ะ ต้องการหลีกเลี่ยงจากที่รถติดค่ะ มีการแจ้งเตือนสดๆจากผู้ใช้งานค่ะ ฟีเจอร์แจ้งจุดอันตรายและก็มีด่านตรวจด้วยค่ะ
สำหรับความคิดเห็นของกลุ่มเรานะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ขอเลือกแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชัน Google Map นั่นเองค่ะ
Google Map ค่ะ
โดยนะคะ Google Map นะคะ สามารถบอกรายละเอียดต่างๆ ได้มากมายค่ะ มีฟีเจอร์ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวร้านอาหาร การรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ และยังสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจราจรบนท้องถนนค่ะ ดูการติดขัดระยะเวลาว่าเราจะถึงจุดนี้ไปถึงจุดนั้นตอนไหนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
뛰어봅시다. 둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.